วันนี้เราจะพูดเรื่องแรงจูงใจนะคะ แรงจูงใจก็คือสิ่งที่จะมากระตุ้นให้เรารู้สึกอยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีแรงจูงใจเราก็จะอยากทำจิตใจก็จะกระชุ่มกระชวย ตอนนี้ถ้าเรามีแต่ความอยาก อยากโน่นอยากนี่อยากทำอยากเป็นอยากได้ แต่ไม่เคยลงมือทำแล้วมันจะสำเร็จได้หรือ แรงจูงใจก็จะช่วยให้เราทำสำเร็จได้ มารู้จักคำว่าแรงจูงใจกันนะคะ การสร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง หลายครั้งที่พอปีใหม่ เราก็จะมีการเขียนคำอวยพรให้คนอื่น เราลองเขียนคำอวยพรให้ตัวเองบ้างสิคะ เช่นว่าปีนี้อยากได้อะไร ก็เขียนใส่การ์ดสวยๆ แล้วก็ติดเอาไว้ให้เห็นชัดๆ เพื่อสร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้ตัวเอง ตอนนี้ถ้าสร้างแรงจูงใจให้คนอื่นล่ะ อ๋อ ก็ให้รางวัล มันมีอยู่สามวิธี เช่น ให้รางวัลทุกครั้งที่เขาทำ ให้รางวัลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หรือให้บ้างไม่ให้บ้าง แล้วแต่แบบไหนดีกว่ากันล่ะคะ แรงจูงใจแบบแรกก็คือ ให้เท่ากันทุกครั้งที่ทำ ตอนนี้ถ้าคนที่ได้ อ๋อ ถ้าทำก็ได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เขาก็จะอยากทำเมื่ออยากได้รางวัลเท่านั้น แรงจูงใจนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นคงที่ หรือว่าจะให้รางวัลเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่ทำ ทำครั้งนี้ให้หนึ่ง ทำอีกครั้งให้สอง แล้วมันจะไปจุดสิ้นสุดที่ไหนล่ะคะ กับครั้งสุดท้ายก็คือให้บ้างไม่ให้บ้าง ตามแต่ใจคนให้ มันเป็นการสุ่มรางวัล เขาก็จะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้นะ แต่เขาก็จะต้องทำไปเรื่อยๆ เพื่อหวังว่าวันนี้จะได้หรือพรุ่งนี้จะได้ แรงจูงใจชนิดที่สามนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจที่คงทนถาวรที่สร้างให้เขาอยากทำขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าคงจะได้ผลบ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ